สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นำข่าวกลางดึกมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นรอยต่อระหว่างคืนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า กับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ ใกล้ๆ หกทุ่ม เมื่อท่านผู้ชมมาชมคลิปนี้แล้วก็คงจะเลย หกทุ่มไปแล้ว ข่าวกลางดึกครับก็ ทบทวนเกี่ยวกับเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มีการเลือกตั้ง แล้วก็หลังการเลือกตั้งช่วงค่ำมีการนับคะแนน แล้วก็ทยอยมีการ ประกาศ ผลคะแนนออกมาเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า นายณัฐพงศ์ นายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนแถลงผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก็ยอมรับผลการเลือกตั้งหลังไม่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มีความพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน และย้ำจุดยืนไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็ปัดตอบคำถามผู้สื่อข่าว ที่ถามว่าด้อยค่าทหารทำให้เสียคะแนนนิยมก็ไม่ไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับประเด็นนี้ และก็บอกว่า ในการ ในการจัดตั้งรัฐบาลก็คงจะเป็น พรรคภูมิใจไทยซึ่ง ในฐานะเป็นพรรคที่ได้สสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งให้จัดตั้งรัฐบาลนะครับส่วนพรรคประชาชนก็คงจะรักษากติกามารยาทโดยโดยไม่ไปจัดตั้งรัฐบาลแข่งนะครับแล้วก็ย้ำจุดยืนพร้อมเป็นฝ่ายค้านจุดยืนอีกที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ ไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยนะครับอันนี้ก็ เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ ที่ปรากฏทางสื่อไปแล้วนะครับ ข่าวที่สองครับ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่พรรคประชาธิปัตย์เต็มไปด้วยความคึกคักเมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ปรากฏตัวที่พรรคพร้อมแถลงข่าว ร่วมกับสมาชิกพรรคที่มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง นะครับ ก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวหลายคำถามนะครับ ประเด็นที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูด มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจดังนี้ นายอภิสิทธิ์บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อจากฝ่ายใด และยังไม่ได้ และยังไม่ได้มีปัญหากับใครและประชาธิปัตย์ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านในสภาเพราะสิ่งที่เราทำได้ด้วยเสียงแบบนี้ก็ช่วยเป็น ตาให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นหูเป็นตาให้กับพี่น้องประชาชนได้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนความถูกต้องจริงๆผมก็บอกแล้วว่าผมพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านเราสามารถทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านได้และพร้อมที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอันนี้ก็คือคำกล่าวในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับมีการเผยแพร่ทางสื่อไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าววันนี้ครับเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับพรรคกล้าธรรมนะครับรอภูมิใจไทย ส่งเทียบเชิญร่วมรัฐบาลแล้วก็ยืนยันพรรคกล้าธรรมไม่มีเงื่อนไข มองนโยบาย ของพรรคกล้าธรรมบอกว่ากับภูมิใจไทยเนี่ยไปทิศทางเดียวกันแล้วก็พร้อมเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าที่พรรคกล้าธรรมครับ นาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมให้สัมภาษณ์ถึงตัวเลขคะแนนเลือกตั้งของพรรคกล้าธรรมว่าขณะนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า ซึ่ง ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนำเล็บกกตนะครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีสัญญาณติดต่อเชิญร่วมรัฐบาลแล้วหรือไม่ นาวาเอกอนุดิษฐ์ กล่าวว่าต้องรอให้พรรคภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีการสื่อสารมายังผู้บริหารของพรรคกล้าธรรมส่วนสัญญาณคงต้องรอให้ผู้บริหารพรรคมาประชุมกันแต่เชื่อว่าการร่วมรัฐบาลตรงไปตรงมาพรรคภูมิใจไทยคงจะพิจารณากลั่นกรองว่าจะเชิญพรรคใดร่วมรัฐบาลซึ่งหากมีการเชิญพรรคกล้าธรรม ร่วมรัฐบาลนะครับก็จะแจ้งกับสื่อมวลชนอีกครั้ง นะครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคกล้าธรรมยังยืนยันจะขอดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือไม่นาวาอากาศ นาวาเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าเราประกาศไปตอนหาเสียงแล้วว่าความวุ่นวายของประเทศตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราขอก้าวก้าวข้ามความขัดแย้งดังนั้นหากมีพรรคใดที่พร้อมทำประโยชน์ให้กับประชาชนเราก็ไม่ปฏิเสธซึ่งนโยบายของพรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมคงจะไปในทิศทางเดียวกันส่วนเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลของพรรคกล้าธรรมคืออะไร นาวาเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าเราไม่เคยมีเงื่อนไขตราบใดที่พรรคการเมืองนั้นแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าจะทำประโยชน์ให้ประชาชนนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ก็สรุปตอนนี้พรรคกล้าธรรมกำลังรอเทียบเชิญจากพรรคภูมิใจไทยให้ไปร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมไม่มีเงื่อนไข นะครับก็พร้อมร่วมรัฐบาลนะครับ ทั้งหมดคือข่าวกลางดึกเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ